สนับสนุนโดย นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีพี่อ้อมด้วยนะคร
สวัสัดีน้องยศค่ะ
บสวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ ห้า เช้าเมาส์ใหญ่ครับ เช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็พี่อ้อมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา
ครับ
แปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง เก้านาฬิกานะคะ ติดตามชมได้ สอง ช่องทางเลยนะคะ สดๆ ทางททบห้าแห่งนี้นะคะ หรือว่าจะดูตามเฟซเฟซบุ๊กนะคะเป็นแฟนเพจของเรานะคะ
ใช่แล้ว
รายการ ห้าเช้าเมาส์ใหญ่ค่ะ ดูได้ทุกที่ทุกเวลา ตอนนี้บางคนรถยังติดอยู่
ถูกต้อง
ก็ดูแก้เซ็งได้นะคะ
ใช่
รายการของเรานะคะ
ใช่แล้ว ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ ที่สำคัญสามารถพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลย เพราะว่าทีมงานคอยดูอยู่นะครับ ก็มีเรื่องอะไรที่น่าอยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะพูดคุยก็สามารถพิมพ์มาได้ตลอดทั้งรายการเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ที่สำคัญย้ำอีกทีหนึ่งคือเรื่องของการกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับอ่ะวันนี้เองเห็นบอกว่าเป็นวันศาสตร์จีนถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ มี ใช่แล้วค่ะ
พี่อ้อมมีมีไหว้บรรพบุรุษหรือเปล่าเอ่ย
ไม่โอ้ไทยแท้
โอ้ไทยแท้
ไทยแท้แต่โบราณ
นี
นะคะ
่
แต่เห็นหลายๆคนไหว้กันคึกคักทีเดียวเลยทีเดียวนะคะ
ครับ อืม
วันนี้เขาว่าอบอุ่นกันมากๆนะคะ
ใช่ครับ
กับคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ
อืมแต่ว่าบรรยากาศหลาย ๆ ที่เองเห็นบอกค่อนข้างเงียบเหงา
ถูกต้อง
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่าคนไปซื้อของค่อนข้างน้อยในปีนี้ ไม่แน่ใจว่าเก็บเงินไว้ไปเที่ยว
อืม อืมเปล่า
วันหยุดยาวหรือเปล่า
โดนไปเยอะเมื่อวาน
โอ้โดนไปเยอะเมื่อวาน
เรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ
ได้ฮะ
แต่วันนี้ค่ะช่วงที่สองพลาดไม่ได้เลยนะคะ ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้โหทั่วโลกตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย ทำให้นักธุรกิจที่ทำธุรกิจตอนนี้หลายคนระส่ำระสายนะคะ พลาดไม่ได้เพราะว่าวันนี้ค่ะ มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เอส ซี จี Logistics Management นะคะ ท่านจะมาเผยเคล็ดลับมุมมองใหม่ๆ ที่จะทำให้เราอยู่รอดในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ ส่วนในช่วงที่ สาม ของรายการในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะว่าทุกคนปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องเจออยู่แล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าการที่เราจะเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้คือต้องออกนอกบ้านเท่านั้น แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้จำเป็นเลย
ใช่
ในบ้านก็สามารถมี
อืม
สอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เหมือนกัน
อ๋อ
และอะไรล่ะที่จะสามารถจัดการกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงที่ สาม เพราะว่าวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆนำมาแนะนำกันด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตะกี้แอบเกริ่นไปนิดนึงเมื่อวานเจ็บตัวบ้างไหมคะ
ครับ เมื่อวานไม่ได้เล่นฮะไม่
ไม่ได้เล่น
ปกติไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่อยู่แล้ว
คือไม่พูดถึงไม่ได้
ครับ
Talk of the Town เลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหแน่นอนเป็นถึงพาดหัวข่าวเลยดีกว่านะฮะเพราะวันนี้พาดหัวข่าวเกี่ยวกับเรื่องของหวยรัฐบาลล่าสุดเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับไปดูกันดีกว่าว่ามีพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับโดยพาดหัวข่าววันนี้นะครับคว้าหกสิบล้านบาทหวยรัฐ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด
อืม
นายตรวจรถไฟสถานีชุมทางหาดใหญ่ดวงเฮงฝันเห็นหลวงปู่ทวดรุ่นปีพศสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซื้อหวยชุดเลขท้าย เก้าสิบเจ็ด ครับ จากแผงมา สิบ ใบ ผลออกมาแทบช็อกถูกรางวัลที่ หนึ่ง หมายเลข เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด นะครับรับเงินก้อนโต
ค่ะ
หกสิบ ล้านบาท ขณะที่คนดวงดีกระจายในหลายจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ถูกสลากเลข เก้า เบิ้ล ห้า ตัว คนละ สอง ใบ พลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีในพริบตาครับ
โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วย
ใช่ คือเอาจริงว่าคนจะถูกก็ทำยังไงก็ถูกอะนะ
เออหลับหูหลับตาซื้อก็ถูกไอเรานี่ตั้งใจแทบตายไม่ถูกนะคะ
ใช่ บางคนนี่พยายามสอหา
พยายามทุกวิถีทาง
ยังไงก็ไม่ถูกสักที
ไม่ถูกนะคะคนบางคนเห็นไหมชิวๆหยิบมาก็ถูกได้ยังไงก็
ใช่แล้วครับ
ดีใจด้วยแต่ใครที่ไม่ถูกนะคะหัวอกเดียวกันไม่เป็นไรค่ะ
อืม
พี่ตูนบอดี้สแลมบอกไว้
ครับอืม ไม่ <laughs> เป็นไร
ชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะงวดหน้าเดี๋ยวดิฉันจะซื้อ
<laughs> ครับ อืม
ดิฉันงวดหน้าวันที่สิบหกดิฉันซื้อตองหก
ครับ อ่า ลองดู
ไม่กล้าถูก
ครับ
ซื้อเอามันเอาหาเอาไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวฉันจะถ่ายรูปส่งเอาไว้ถูกขึ้นมาจะสนุกกันนะคะข่าวนี้นะคะ
ซื้อเอาฮาอย่างเดียว <laughs> ครับผม
นี่แหละค่ะต้องถามก่อนค่ะข่าวต่อไปปกติโดนใบสั่งบ่อยไหมคะ
อืม ไม่บ่อยครับ ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
ไม่บ่อยอ่าถือว่าโชคดีหลายคนที่โดนใบสั่งบ่อยๆอันนี้ต้องฟังว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าการโดนใบสั่งของเราแต่เขาบอกว่าใครที่โดนใบสั่งตอนนี้จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นอย่างไรมาฟังกันค่ะ
ครับ
ราชกิจจานุเบกษาประกาศใบสั่งจราจรแบบใหม่นะคะค่าปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน บาทสำหรับเกณฑ์ค่าปรับตามประกาศฉบับนี้เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเป็นต้นไปค่ะโดยหนึ่งนะคะราชกิจจานุเบกษาประกาศใช้ใบสั่งจราจรแบบใหม่เริ่มหนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศโดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบตรและสองค่ะการเขียนใบสั่งแบ่งได้เป็นสองรูปแบบนะคะรูปแบบแรกสำหรับให้ผู้ขับขี่แสดงไว้ที่รถรูปแบบที่สองสำหรับส่งทางไปรษณีย์สามนะคะยกเลิกการเรียกเก็บใบอนุญาตขับขี่ขณะออกใบสั่งค่ะให้มีระบบตัดคะแนนความประพฤติเพิ่มช่องทางจ่ายได้ทุกสน.เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ส่วนข้อที่สี่ค่ะจำกัดวงเงินค่าปรับจากการทำผิดกฎหมายจราจรอัตราโทษสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
อืม
ข้อห้านะคะไม่สวมหมวกนิรภัยและข้อหาจอดรถในที่ห้ามจอดปรับ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะ
ใช่แล้วนะครับ ข้อที่ หก ครับ ข้อหาขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะครับ ข้อหาฝ่าไฟแดง และข้อหาฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรปรับ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทครับ ข้อที่ เจ็ด นะครับ ข้อหาใช้โทรศัพท์ขณะขับรถปรับ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ข้อที่ แปด ครับ ข้อหาใช้รถควันดำปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท และข้อที่ เก้า นะครับ เกณฑ์ค่าปรับเริ่มใช้ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ส่วนใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรเริ่มใช้ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้า หกสิบสาม นี้นะครับเพราะฉะนั้นเองก็ต้องมีการระมัดระวังในการขับขี่กันอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นรวมถึงการรักษากฎจราจรให้เป็นประจำด้วย
อื้อฮื อ
เพราะว่าไม่งั้นก็อาจจะต้องเสียค่าปรับแบบนี้เกิดขึ้น
เขาเรียกว่าถ้าดีที่สุดก็คือเนี่ยแหละ ขับขี่กันให้ดีให้ถูกกฎจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวกับการเสียค่าปรับเสียเงินนะคะ
ใช่ ถูกต้องและอีกสิ่งหนึ่งที่ตามมาคือเรื่องของการความปลอดภัยในการใช้ใช้ถนนด้วย
ใช่ อันนี้สำคัญที่สุดเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับว่าเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยตามตามกฎจราจรนะครับมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ตอนนี้เองมีการพูดถึงในโลกออนไลน์กันเยอะพอสมควรเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของเวลารถขนของ
ค่ะ
ปกติแล้วขนของเนี่ยเขาต้องมีความยาวไม่เกินตัวรถถูกไหมครับช่วงตัวรถหรือว่าออกท้ายไปได้
ใช่ค่ะ
และต้องมีการติดสัญลักษณ์อย่างชัดเจน
อืมใช่ค่ะ
แต่ล่าสุดครับมีคลิปหนึ่งที่ออกมาในโลกออนไลน์นะตอนนี้คือเขาไม่ได้วางแนวยาวอย่างเดียวด้วย
ค่ะ
วางแนวขวางด้วยครับ
โอ้โฮ ได้เหรอ
อ่ะตอนนี้กลายเป็นเกิดการกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับอยู่บนโลกออนไลน์แล้วก็มีการแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากนะครับขณะที่ภายหลังจากสมาชิกผู้ใช้
<chuckles> อื้อฮือ ค่ะ ค่ะ
Twitter รายหนึ่งได้มีการออกมาเผยเรื่องราวของการใช้รถใช้ถนนย่านเพลินจิตครับเนื่องจากมีรถกระบะคันหนึ่งนะครับบรรทุกท่อนเหล็กเต็มคันรถ แต่ด้วยความมักง่ายจึงขนเหล็กมาแนวขวางครับทำให้บริเวณปลายแหลมทั้งสองข้างโผล่ออกมาด้านข้างของตัวรถทำให้รถจักรยานยนต์ที่ผ่านมานะครับต้องมีการชะลอรถเพื่อหลบไม่ให้ชนกับเหล็กหากมาเร็วอาจจะมองไม่เห็นและก็ชนเข้าได้ครับจึงหวั่นเกิดอันตรายกับคนขับรถคนอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปในที่สาธารณะนะครับต่างๆก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับถึงแล้วก็เรื่องของความประมาทของเจ้าของรถกระบะแล้วก็ตำรวจจราจรว่าปล่อยผ่านมาได้ยังไงนะครับเนี่ยคือเวลาขนของด้านหลังเนี่ยก็ต้องมีการติดผ้าสีแดงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นชัดเจนแต่ก็ไม่ควรวางแนวขวางแบบนี้
โอ้โฮ หวาดเสียว ค่ะ ใช่ค่ะ จะว่าแบบไหลหล่นลงมามันก็ไกลอยู่นะคะ ว่าไม่น่าจะใช่หรอกดิฉันว่าเป็นเกิดจากความมักง่ายมากกว่านะคะ
ใช่ครับ อืม
ที่ทำแบบนี้ดูสิคะหน้าหวาดเสียวแค่ไหน ถ้าชนเสยเข้าไปเนี่ยอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะคุณยศ
โอ้โห น่าน่าจะหงายเงิบได้เลยนะฮะชนขนาดนี้
เงิบเลยนะคะดังนั้นฝากคุณตำรวจด้วยก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ว่าถ้าเห็นอย่างนี้ต้องรีบจับเลยค่ะ รวมถึงฝากคนขี่รถที่ทำตัวมักง่ายแบบนี้ด้วยนะคะ อย่าทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ
ต้องถามงี้ต่อ มาถึงเรื่องรถมาแล้ววันนี้เราเรื่องรถมาสองรอบแล้ว
ครับ
มาเรื่องปากท้องกันบ้างดีกว่า
อ่ะได้ครับ
ทานสายบัวเป็นไหมคะ
อ่าเคยทานครับรู้รู้จักครับรู้จัก
รู้จักไหมคะ ต้มกะทิสายบัวใส่ปลาทูอะไรเงี้ยอาหารไทยๆ
เคยแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ทาน
ไม่ค่อยได้ทานจริงๆ โอ้โห อร่อยมาก และชอบมากใครที่ชอบทานต้มกะทิสายบัวต้องฟังข่าวนี้เลยทีเดียวนะคะ หรือว่าใครที่กำลังมองหาโอกาส เพิ่มรายได้ข่าวนี้น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปที่ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มีเกษตรกรชื่อนายสมบัติอย่าลืมดีอายุ ห้าสิบหก ปี รู้จักพลิกโอกาสนำเง่าบัวหลวงที่มีอยู่ในธรรมชาติมาปลูกบัวในถังพลาสติกเก็บสายบัวขายสร้างรายได้ทุกวันเลยค่ะแถมเป็นที่ต้องการของตลาดจนผลิตสายบัวขายแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะคะโดยคุณลุงเล่าว่าการปลูกบัวแดงในถังพลาสติกนั้นง่ายนิดเดียวค่ะโดยเริ่มจากการที่เราหาเง่าหรือไหลบัวหรือหัวบัวแดงซึ่งก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะคะสามารถหาได้ตามธรรมชาติตามหนองน้ำที่มีบัวแดงขึ้นแล้วก็นำมาทำความสะอาดให้สะอาดขั้นตอนนี้อาจจะดูยุ่งยากนะคะเพราะว่ามันอาจจะมีคราบติดมือเป็นดำๆได้แล้วหลังจากนั้นก็นำไปใส่ถังพลาสติกในถังหนึ่งนะคะเราจะใส่เง่าบัวแดงประมาณ เจ็ดถึงแปด หัวหรือว่าแล้วแต่ว่าหัวเล็กหรือหัวใหญ่จากนั้นก็ปิดถังให้สนิททิ้งไว้ สิบสี่ วันระหว่างนี้ก็หมั่นตรวจดูอย่าให้มีฟองอากาศถ้าในถังมีก็ตักออกให้หมดแล้วก็ปิดฝาเอาไว้เหมือนเดิมนี่แหละค่ะ
ใช่แล้วนะครับหลังจากครบ สิบสี่ วันบัวก็จะเริ่มงอกออกเป็นเส้นฝอยเล็กๆนะครับซึ่งการเพาะบัวในถังพลาสติกสายบัวจะเป็นลักษณะฝอยๆความยาวขึ้นอยู่กับระดับน้ำครับถ้าใส่น้ำน้อยสายบัวก็จะสั้นแต่ถ้าเติมน้ำระดับที่เกือบเต็มนะครับสายบัวก็ออกมาก็จะยาวแล้วก็สวยด้วยในหนึ่งถังจะเก็บได้ประมาณ
ค่ะ
แปด ขีดครับซึ่งขายอยู่ที่ขีดละประมาณ ยี่สิบ บาทเมื่อขายทั้งหมดเลยนะครับรายได้คราวละอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทครับขึ้นอยู่กับซึ่งตอนนี้เองนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากด้วยเพราะว่า
ค่ะ อืม
สายบัวจะมีรสธรรมชาติกรอบหอมหวานแล้วก็ปลอดสารพิษนะครับสำหรับใครที่สนใจเง่าบัวแดงหรือศึกษาวิธีเพาะก็สามารถโทรไปสอบถามกันได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง นั่นเองครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทาง
ใครสนใจใช่ค่ะอยากหารายได้พิเศษก็สามารถโทรติดต่อมาได้นะคะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เพิ่มรายได้แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยละค่ะตอนนี้นะคะ
ใช่แล้วครับในช่วงข่าวดังในอดีตวันนี้
ค่ะ
พี่อ้อมครับรู้หรือเปล่าว่าต้นกำเนิดของลูกเสือชาวบ้านเกิดขึ้นมาตอนไหนและทำไมถึงเกิดขึ้นมา
โอ้โหไม่ทราบเลยค่ะ
แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับแต่วันนี้เราหาคำตอบมาได้แล้วนะครับติดตามได้ในข่าวดังในอดีตครับ
ค่ะ
ลูกเสือชาวบ้านเป็นกลุ่มทหารอาสาสมัครที่มีการจัดกิจกรรมผ่านการลูกเสือก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยตำรวจตระเวนชายแดนฝึกสอนให้ชาวบ้านรู้จักดูแลความปลอดภัยในหมู่บ้าน การป้องกันตนเอง ตลอดจนการสอดแนมรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดนเป็นอันดับต้น เพื่อป้องกันการคุกคามของคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ภายหลังได้รับการขยายไปทั่วประเทศ สมาชิกลูกเสือชาวบ้านเข้าไปร่วมในการเคลื่อนไหวทางสังคม เช่น เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เข้าควบคุมลูกเสือชาวบ้าน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วเริ่มขยายเข้าไปในเขตเมือง เพื่อตอบโต้การเคลื่อนไหวของฝ่ายซ้าย พระบรมวงศานุวงศ์ สนับสนุนกลุ่มลูกเสือชาวบ้าน เช่น ถวายผ้าพันคอ ช่วงหนึ่ง คนวัยทำงานถึงหนึ่งในห้า เคยเป็นสมาชิกลูกเสือชาวบ้าน
อืม โอ้เกิดมาพอสมควรเหมือนกัน สองสี่เก้าเจ็ด นะครับก็นานมากเลย
อืมคุณพ่อดิฉันเกิดพอดีนะคะหลายปีเลยทีเดียวก็ได้ทราบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม <chuckles> ครับ
แต่